สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ ในฝั่งคงคา นางเอื้อยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลา มาร่อน รำ ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือ จะตาย ในฝั่งคงคา สงสารนางเอื้อย กำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง